สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม magicka กับผม นาย จริต นายสักอย่างเนี่ย มา โอเควันนี้ผมไม่มีอะไรแค่ทำคลิปชวนเล่น magicka ไม่มีอะไรทำว่าง หมายถึงว่างวัน แต่กูจะกินว่างไปก่อนไม่ใช่หรือไงวะ โอเค มึงต้องเจอหินกูใครวะ หลบดี เฮีย ชิบ เฮ้ยเจ้า เอ้า ต้องเจอดาบไปตำนาน เชี่ย เดี๋ยวนะ skill มันใช้ไงวะ S A A ใช้ละ มันโดนใครวะโอเคโดนไอตัวปาระเบิด เคแม่งตายไปละ มึง เฮ้ โอเค ไอ้นี่สรุปมึงเป็นอะไรกันแน่ มันแวมไพร์แวมไพร์อันนี้ได้ไหมกูใช้ได้ ดาบดิน เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนาน ภาคนี้รู้สึก จริงๆด้วย ดาบน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็งเว้ย ว้าย อุ้ยตาย อุ้ยกำ ใจ รู้สึกผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่นะโอเคช่างแม่ง อ้าว กูตาย เป็นไปไม่ได้ที่กูจะต้องตาย อย่าเข้ามานะเจ้าพวก เดี๋ยวนะ skill สร้างฝน ไม่สิ ไม่ต้องเป็นน้ำไฟ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว ดูตำราเวทมนต์แป๊บ เอ้าหนังสือฝนหายไปไหนวะ ช่างมัน ฝน ไฟฟ้าโอ้ย ไฟฟ้า อองไม่ใช่สิ เดี๋ยวขอดูสูตรเวทมนต์กัน อ๋อจับละ น้ำไฟฟ้า SA Thunder bolt ช็อตอะไร S A เหี้ยใช้เวลาไม่ดีแก thunder bolt เดี๋ยวเข้าใจแล้วกูต้องหันหน้าไปตรงนั้นด้วย ก่อนที่กูจะต้อง โดนในพวกนี้ฆ่าตาย กูใช้พลังนี้ดีกว่า โอ้เชี่ย กี้เหมือนพิกอัพเลยอะ ทำให้กูเสียเวลาไปนานละจงตาย ลืมไปเลย รามอนจะป้องกันด้วยพลังของตัวเองเท่านั้น โอเคตอนนี้ มึง นี่มึงมึงมึง มึงมึงมึง ไอ้เชี่ย เดี๋ยว SS แบบมันแม่งสู้ยากอะ มึง มึง อย่าให้ไม่ใช้ระเบิดน้ำติดกับเรา ห้ามทำไมฉันก็ฆ่า เวทมนต์นี้จะทำให้เวทมนต์สู่ไร้ผล ไฟ เอ้ยได้เวลาตีแล้วเวลาตีมอนแล้วตีมอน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  ชิบตีกูเหรอ โอเคได้กระถามา มา เดี๋ยวมีของขวัญให้ด้วยบาง ข้อหาค่ะทำแบบนี้มึง ไม่เป็นไร โอเคก็ ถ้าสนใจเล่นก็มา ใครมี magicka เท่านั้นนะ เดี๋ยวชวนเล่น อันนี้ไม่ง่ายครับ บูม สักที่ไหน This is lock ใช่ไหม โอเคตรงนี้จะเป็นทางไปเก็บดาบอ๋อใช้เป็นเวทอีกอะ ตื่นหลอด แล้วกูจะใช้น้ำแข็งทำไมวะ โอเคตรงนี้ ถ้าใครตาดีๆนะ ไฟ โอ้มันนั่นก็เรียกว่าไก่หลับไปมึง อ๋อ 2,000 4,000แรกละเอียด โอเคถ้าใครมองเห็นตรงนี้นะ จะเห็นดาบน้ำแข็ง นะครับซึ่งถ้าใช้การน้ำแข็งจะแรงมาก ซึ่งเป็นดาบ หายากพอสมควร
Hej, lyssna! Om ni börjar
แต่ ดาบนี้แม่งก็แรงกว่า อยู่ดี
så kan ni hatten.
โอเคไป มันเป็นดาบในตำนานชนิดหนึ่งทีเดียว ที่ผมรู้ไม่ใช่แล้วเล่น save กับเพื่อน ซื้อ save ของเพื่อนแล้วกูก็เลยรู้หมดทุกอย่าง เพื่อนนั่งบอกค้าง ไอ้ปะกูเน่า
Hey, Oba Loba! The Rover Copper You must go in!
เฮียก็มึงอย่าละ มาที่นี่ โอเคผมมีเรื่องอยากจะบอก ถ้าเกิดกูทำแบบนี้มันจะกลายเป็น ไม่ใช่ มันจะกลายเป็นระเบิด ปั๊บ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 กูจำได้นะ
Lyssna!
เข็มน้ำแข็ง
Kan ni lova nere Muffy?
เข็มฮิวมันคือเข็มฮิวดีๆนั่นเอง เข็มฮิวระเบิด แม่งมี damage ให้กูด้วย เซอร์ไพรส์สุดๆ กูเป็นของขวัญให้มึง ว่าแต่กูเปียกน้ำหรือเปล่า อ้าว จงตายไปพบจงตายซะ เกาะมึงพังเลยมึงแม่งพลังดีชีพหาย โลดิน โลดินโอเค โดวลินโดวลินเดี๋ยวเวลาเราลินกัน เมื่อเชื่อเชื่อเชื่อตีมอนตีมอน เคยเล่นไหมซีนาย โอ้ท่านี้คือผมเคยใช้ละ อันนี้ก็ถือว่าใช้ยากพอสมควร ท่านี้จะมี damage 60 600โอเคผมจำได้ เชี่ยมปิดทางกับพ่อ แล้วก็ท่านี้เป็นท่าฟื้นคืนชีพเพื่อนแต่ถ้าเกิดไม่ได้ คือ
Hej, lyssna! Jag tror att det är Pinocchio.
เข้าใจ ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เก็บเท่าไหร่ ก็เอานะ โอ้ผิดเวท ดิน มาเลยข้าพร้อมแล้ว เยอะ เชอะเชอะเชอะแล้วจะสู้กับพวกป่าเถื่อนต้องใช้พลังนี้ แม่งป้องกันคนได้ แต่ฮิวไม่ได้อ๋อฮิวมันจะฮิวอีกอย่างอื่นแทน ไปละ ก็ไม่มีอะไร มาเล่นเล่น เดี๋ยวก่อนจบ มึง โอเคก็แล้วก่อนบาย